นี่ครับมันต่อคลิปนี้ครับ สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แดดออกดีครับวันนี้ ชอบชอบครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำมาหากิน ผู้ใดรู้พันใด
สาม
บ่
น้ำมาเปลือเลย
เออ
ต้องหลายอย่าง
โอ้โอ้ แบบปิดป่าไว้ได้หนิบ่ กำลังเทปูนครับ ซักผ้าซักผ้าข้างใน เทปูนมาน้องอุ๋งอิ๋งกันครับ แบบนี้มันง่ายครับพี่น้องเทปูนเพราะว่า เทแล้วก็ทาปันหนาครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับ โน่นครับ ทาทางเท่งบ่มาทุกอย่างก็ง่ายครับ ถ้าฝนตกมาอย่างก็ยากเมิดครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวันนี้ครับ วันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้หยุดอะไรครับ เพราะว่างานหนึ่งงานเร่งสองคือ สร้างมันกับบ่มักหยุดครับพี่น้องครับมันก็จะได้เงินคือกัน มาทำงานก็ได้เงินครับ หยุดกับใส่แต่เงินครับพี่น้องเอ้ยสมมุติเงินต้องหายากยากครับ ผู้ใดเห็นด้วยกดหนึ่งครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่เห็นด้วยกดสองครับ ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องครับ มาลงโคงเคงอยู่พี่น้องเอ้ยจะไผเป็นไผ ถ้านี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เพิ่นจะไว้ปลูกโบกหญ้าครับ ปลูกต้นไม้ประมาณนั้นครับในคอนเซ็ปต์เพิ่นนะ เดี๋ยวเราไปดูมุมบนกันครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ด้านบนมุมสูงๆครับ มุมนี้ก็งามอยู่ครับ เทปูนเสร็จมันก็เรียบร้อยดีครับเอิดเติดอยู่ พี่น้องก็ฝากดูโฆษณาให้หน่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ครับระดมมาลัยให้ลูกสาวครับ จะมอบมื้อกฐินครับผม วัดบ้านหนองคูครับ พี่น้องผู้ใดว่างกลับมาเบิ่งให้นำกันนะครับ มอบด้วยกันได้ครับ มาม่วนมาซื่นนำกันครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งอันนี้ให้นะครับผม เลขที่บัญชีให้แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ บัญชีทำบุญนะครับผม บัญชีนี้ครับ บัญชีทำบุญ เดี๋ยวขออนุญาตขยายก่อนนะครับผม นี่ครับ ธนาคารกรุงเทพครับผม ธนาคารกรุงเทพเด้อ โอ้ย กล้องไปบ่จับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังครับพี่น้องเอ้ย อ๋อ บัญชีทำบุญครับ ธนาคารกรุงเทพครับ 333 ครับ 4389420 นะครับผม บัญชีทำบุญ เดี๋ยวผมสิแปะไว้หน้าอันนี้เลยครับ หน้าคลิปนี้เลยแหละครับพี่น้องเอ้ย ใครบอกมันบ่โฟกัสปานนี้ ทางนี้ก็ปูกระเบื้องครับ ทางนี้ก็เทปูนครับ ไปเฮ็ดเติร์ดเจ้าพี่น้อง งามอยู่ครับ แต่ถ้าเทไปแล้วมันก็ดีตรงที่ว่าเราใช้พื้นที่ได้เยอะครับ ใช้พื้นที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เดี๋ยวมาเคลียร์นู่นนี่นั่นก็สะอาดสะอ้านขึ้นครับ จั่งใดก็ฝากให้เบิ่งคลิปนะครับ อย่าข้ามโฆษณา ดูยาวๆ อยู่จบคลิปได้ยิ่งดีครับ ช่วงนี้คือเราช่วยกันระดมทุนครับ ผ่านการดูช่องยูทูบผมนี่แหละครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ตั้งเป้าไว้ 10,000 ครับ มาลัย ได้หลายกว่านี้ก็บ่เป็นหยังครับ ลองดูว่าถ้าทุกคนช่วยกันผลักดันมันก็จะได้เยอะครับ อาจจะถึงสองหรือเปล่าก็เป็นไปได้ครับ ถ้าพวกเฮาซอยกันครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่วยกันดูคลิปครับ รถปูนอยู่ เพราะรถปูนพี่น้องเอ้ย หลายรถเข้ามาแฮงครับบัดนี้ เด้อ ถือกล้องสองตัวพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม รถปูนคันนี้ก็จะออกไปแล้ว หาคันใหม่ครับพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศมื้อนี้ครับ ลมพัดว่อยๆ ครับ แต่ว่าวันนี้แปลกครับ ลมมาจากทางทิศใต้ครับ ลมใต้ น่าจะมีฝนอยู่นะครับ ถ้าลมเหนือนี่ลมหนาวครับ ลมเหนือมานี่ฝนจะบ่มี บรรยากาศดีๆ ครับอยู่นี่ ด้านบนนี้ลมเย็นสบายๆ ครับ พี่น้องผู้ใดสะดวกที่พิมพ์ สิมาร่วมงานนำกันนะครับ พิมพ์บอกอยู่นะครับผม พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยครับ ว่าสิมา สิมาครับ เจ้าภาพเพิ่นจะเตรียมอาหารการกินถืกครับ เช็คเบิ่งว่ามีคนมาหลายหรือน้อยครับ แดดเริ่มออกครับ ดีมากเลยครับ ชอบแดดครับพี่น้องเอ๋ย ผมมักแดด ถ้าหนาวนี่ผมบ่ค่อยมักครับ ถ้าผมหนาวมานี่ผมจะแพ้อากาศเลยล่ะครับ ไม่ชอบหน้าหนาวเท่าไหร่นะครับ จั่งใดก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งล่วงหน้าครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาของเรานะครับผม อันนี้เป็นการคลิปช่วงนี้หามาลัยครับ มาลัยในอากาศ เงินในอากาศครับ นี่ครับ พี่น้องครับ สนใจสร้างบ้านโทรหาผมครับ 0637899666 ครับผม 0637899666 ครับผม คลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ